นี่ค่ะ มีผักก้านจองนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าเราจะทำเมนูอะไร นี่ค่ะ ผักก้านจองนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกนะคะ เอาไปลวกแล้วมาใส่ในซั่วข้าวปุ้นค่ะ ผักก้านจองสวยๆเลยนะคะ สดๆเลย เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลวกกันเลยค่ะ ว้าว น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน เรามาลวกกันเลยนะคะ นี่ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ลวกผักก่อนนะคะ ก่อนจะเอาไปใส่ใน ซั่วข้าวปุ้นค่ะ คนเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้แป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะ มาเปิดดู ว้าว เดือดแล้วค่ะ เดือดปุดๆ เห็นไหมคะ เดือดปุดๆ ขึ้นมาแล้วค่ะ คนอีกทีนึงนะคะ ให้ผักสุกๆ ยุบๆ เลยนะคะ นี่มันเป็นผักน้ำนะคะ เราต้องกินให้สุกนิดนึงค่ะ นี่คะ น่าอร่อยหรือยัง นี่แค่ลวกผักนะคะ อ่อนมากเลยผัก นี่ค่ะ แล้วก็ตักออกมานะคะ ใส่หม้อค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ลวกเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปรุงน้ำยำกันเลยนะคะ น้ำยำที่เราจะซั่วขนมจีนนะคะ มาค่ะ ต่อไปนะคะ เริ่มเทน้ำปลาร้าเลยค่ะ พอประมาณค่ะ ใส่ปลาร้าเสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปนะคะ หนึ่งช้อนเลยค่ะ ลูกสาวบอกอยากกินเผ็ดๆค่ะ ใส่พริกป่นเสร็จแล้วก็เติมน้ำต้มสุกนะคะ โดยประมาณนะคะ เริ่มคนค่ะ โอ้ เสียงดัง หม้อดังเก้งๆเลยค่ะ แต่แซ่บเด้ นะจ๊ะ เอาเม็ดกระถินมาโรยค่ะพี่มน ใส่น้ำตาลตัดเค็มด้วยนะคะ นิดนึง นี่ค่ะ ละลายลงไปเลย คนให้ทั่วค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดกระถินมาใส่นะคะ เม็ดกระถินพนักงานแกะแกะยังไม่เสร็จค่ะ รอเม็ดกระถินสักครู่นะคะ ตอนนี้พนักงานแกะกระถินแกะเสร็จแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้โห อ่ะโรยลงไปค่ะ โอเค ใส่เม็ดกระถินเรียบร้อยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เอาค่ะ ต่อไปใส่อะไรดีคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่ถั่วฝักยาวค่ะ อ่าค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนทุกอย่างเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ เราใส่ขนมจีนลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมจีน แล้วเราก็เริ่มคนทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ มาเลยค่ะ ลุย น่าอร่อยมากเลยค่ะ ไม่แตก หืม น่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือเราใช้พริกป่นนะคะ ถ้าเราใช้พริกสดจะน่าอร่อยกว่านี้ค่ะ วันนี้นะคะ เมนูแบบเร่งด่วน ไม่ได้ตำนะคะ นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยำขนมจีนของเรานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ น่าอร่อยไหมคะ มากินด้วยกันค่ะ